โครงการคนละครึ่ง plus กำลังจะเริ่มต้นใช้เงินกันได้ในวันที่ 29 ตุลาคม 68 นี้ตอน 6 โมงเช้าแล้วนะครับ แล้วก็ใช้ได้ยาวจนถึง 31 ธันวาคม 68 ถ้าวงเงินท่านไม่หมดซะก่อนครับ แล้วล่าสุดนี้รถไฟฟ้าก็สามารถใช้คนละครึ่ง plus ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้า MRT และรถไฟฟ้า BTS ก็ได้ครับ เริ่มต้นจาก MRT ก่อนนะครับเขาแจ้งมาเลยว่ารองรับคนละครึ่ง plus ทั้งสายสีน้ำเงินแล้วก็สายสีม่วงครับ ใช้ได้ตั้งแต่ 29 ตุลาคมถึง 31 ธันวาคม 68 ให้ท่านใช้สิทธิ์ที่ห้องออกบัตรโดยสาร สายสีม่วงและสายสีน้ำเงินทุกสถานีครับ และใช้สิทธิ์ซื้อเหรียญบุคคลทั่วไปหรือผู้สูงอายุก็ได้นะครับ ใช้สิทธิ์ได้สูงสุดตามวงเงินสิทธิ์คงเหลือในวันนั้นๆครับ ก็คือรัฐช่วยออกสูงสุดวันหนึ่งไม่เกิน 200 บาทนะครับ และไม่มีการทบไปวันถัดไป ขณะเดียวกันก็ใช้สิทธิ์และใช้เดินทางภายในวันเดียวกันเท่านั้น นอกจากนี้ไม่สามารถซื้อหรือเติมเงินบัตรโดยสาร MRT ทุกประเภท และไม่สามารถแลกคืนเป็นเงินสดได้ทุกกรณี ขณะที่ BTS ก็แจ้งเหมือนกันครับ ว่ารถไฟฟ้า BTS ก็รองรับคนละครึ่ง plus เหมือนกัน ว่าแต่ว่ามีพ่อแม่พี่น้องท่านไหนลงทะเบียนคนละครึ่ง plus เรียบร้อยแล้ว แล้วท่านคิดว่าน่าจะได้ใช้โครงการคนละครึ่ง plus กับการเดินทางด้วยรถไฟฟ้าแน่ๆ แล้วทุกวันนี้ท่านเสียค่ารถไฟฟ้าเดินทางไปกลับบ้านท่านที่ทำงานวันหนึ่งมากน้อยขนาดไหนเดือนหนึ่งกี่บาท แล้วท่านได้วงเงินในโครงการคนละครึ่ง plus 2,000 หรือว่า 2,400 บาท และคิดว่าจะใช้กี่วันหมด บอกเล่าแลกเปลี่ยนเข้ามาหน่อยในคอมเมนต์นะครับ